เคยไหมครับ เวลาเจอปัญหาที่มันดูซับซ้อนมากๆ แบบว่ามีรายละเอียดเต็มไปหมดเลย จนชวนให้สับสน แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีวิธีคิดที่ทรงพลังมากๆ ที่จะช่วยให้เรามองทะลุเรื่องวุ่นวายพวกนั้นไปได้ ความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยครับ ไม่ต้องกังวลไปนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับทักษะที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งที่จะมาช่วยจัดการกับปัญหานี้ได้เลย ทักษะที่ว่าเนี่ยนะครับเป็นส่วนประกอบชิ้นแรกที่สำคัญสุดๆ ของสิ่งที่เรียกว่า แนวคิดเชิงคำนวณนั่นเองครับ ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ มันก็คือการที่เราย่อยปัญหาใหญ่ๆ ที่ดูน่ากลัว ให้กลายเป็นชิ้นเล็ก ๆ ที่เราจัดการได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ แล้ววันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ขั้นตอนแรกสุด ซึ่งบอกเลยว่าเป็นหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยแหละครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า แนวคิดหลักที่เราจะคุยกันในวันนี้มีชื่อเรียกว่า แนวคิดเชิงนามธรรม หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า abstraction ครับ คือถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ แนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยมันก็ทำงานคล้ายๆกับฟิลเตอร์ในแอปถ่ายรูปเลยครับ ที่มันจะช่วยกรองแล้วก็เลือกโชว์เฉพาะสิ่งที่เราอยากเห็นทำให้เราโฟกัสได้ถูกจุดไงครับ มองเห็นแค่รายละเอียดที่จำเป็นจริง ๆสำหรับการแก้ปัญหา แล้วก็ปัดพวกที่ไม่เกี่ยวข้องกันทิ้งไปเลย และที่น่าสนใจมากๆก็คือ ทักษะเนี้ยเราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันตลอดเวลาเลยนะครับ บ่อยครั้งแบบที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป ลองมาดูตัวอย่างกันสักหน่อยดีกว่าครับ มาเริ่มที่สถานการณ์แรกกันเลย สมมุติว่าเราได้รับภารกิจให้คำนวณว่าจะต้องซื้อหญ้ามาปูสนามใหม่เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่า ในการหาพื้นที่สนามเนี่ยสิ่งที่เราต้องสนใจจริง ๆ คืออะไร ก็มีแค่ความกว้างกับความยาวของสนามเท่านั้นแหละ ถูกต้องไหมครับ ส่วนรั้วจะเป็นสีอะไร มีดอกไม้แบบไหนอยู่ใกล้ๆ หรือจะเป็นตอนเช้าตอนเย็นก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการคำนวณของเราเลย นี่แหละครับคือการทำงานของแนวคิดเชิงนามธรรม มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งที่ใกล้ตัวเราเข้ามาอีกนิดนะครับ กับภารกิจที่ต้องกรองข้อมูลสำคัญเหมือนกัน นั่นก็คือการรีดผ้าครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนที่เราจะรีดผ้าเนี่ยสีของเสื้อนะไม่มีความสำคัญอะไรเลย แต่ชนิดของเนื้อผ้าต่างหากที่เป็นรายละเอียดที่สำคัญที่สุด เพราะมันเป็นตัวกำหนดเลยว่าเราควรจะใช้ความร้อนระดับไหนถึงจะพอดี ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ นอกจากจะใช้เพื่อมองข้ามสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วเนี่ย แนวคิดเชิงนามธรรมยังช่วยให้เรามองเห็นคุณสมบัติร่วมที่สำคัญเพื่อเอาไปใช้จัดกลุ่มสิ่งของต่างๆ ได้ด้วยนะ โอเค ทีนี้ลองมาดูโจทย์ใหม่กันบ้างครับ โจทย์นี้จะเปลี่ยนจากการทำงานอย่างเดียว มาเป็นการจัดหมวดหมู่ของหลาย ๆ ชิ้น โดยใช้กฎเกณฑ์ร่วมกัน เห็นไหมครับว่าพอเราสกัดเอาคุณสมบัติหลัก ๆ ที่จำเป็นออกมาได้แล้วว่า รูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยนะ จะต้องมีสี่ด้าน มีสี่มุม แล้วก็ต้องมีด้านที่ขนานกันอย่างน้อยหนึ่งคู่ พอเรามีแก่นของมันแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถหารูปสี่เหลี่ยมคางหมูเจอได้ทุกรูปเลย ไม่ว่ามันจะมีขนาดเท่าไหร่ สีอะไร หรือว่าจะหมุนไปในทิศทางไหนก็ตาม ดังนั้นมาถึงคำถามสำคัญเลยครับทำไมทักษะนี้ถึงได้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆสำหรับการออกแบบและเขียนสิ่งที่เราเรียกว่า algorithm ชัดเจนเลยนะครับว่าแนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยมันเปรียบเสมือนด่านแรกที่สำคัญสุดๆเลย ก่อนที่เราจะเริ่มลงมือเขียน algorithm หรือชุดคำสั่งอะไรก็ตาม เพราะมันช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าคำสั่งที่เรากำลังจะสร้างขึ้นเนี่ยมันตรงประเด็น มีประสิทธิภาพ และก็แก้ปัญหาได้ถูกจุดจริง ๆ มีคำกล่าวหนึ่งที่ผมว่าสรุปพลังของแนวคิดนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าแนวคิดเชิงนามธรรมคือศิลปะของการแยกแก่นสารออกจากสิ่งรบกวน หรือพูดง่ายๆก็คือ มันคือการหาหัวใจสำคัญของปัญหาให้เจอนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ การที่เราฝึกฝนทักษะนี้ให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ก็จะช่วยให้เรากลายเป็นนักแก้ปัญหาที่มองเห็นภาพรวมได้ชัดขึ้น แล้วก็จะสามารถแก้ปัญหาที่ดูซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องง่าย และทำได้อย่างเป็นระบบมากขึ้นด้วยครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ อยากให้ลองเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันดูนะครับ ลองนึกดูว่ามีปัญหาอะไรบ้าง ที่ถ้าเราลองใช้แนวคิดเชิงนามธรรมเข้ามาช่วยคัดกรองข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไปก่อน บางทีอาจจะทำให้เราเจอทางออกที่ง่ายกว่าที่เคยคิดไว้ก็เป็นได้ครับ